สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็เรามากับเซิร์ฟจีนนะครับก็เสียงผมไม่ได้ละลาขนาดนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า <coughs> มันก็นะช่างมันเถอะนะครับโอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะก็ตอนนี้แบบนอตเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะครับเขาทำมาเพื่อโปรโมท skin นะครับผมนะก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเป็น skin อะไรนะครับอันนี้ skin นี้เพิ่งเข้ามาด้วยนะใน เอช โฟร์ นี่ เอช โฟร์ หรือ เอ็ม โฟร์ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เขามาโปรโมทก็คือ skin เจ้าตัวนี้นะครับนี่เลยนะฮะ ที่ทุกคนเห็นไปนะมันคือ skin เซต thermal นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นไงทุกคนว่าเท่ไหมผมมองว่าโคตรเท่นะครับมาเซิร์ฟไทยนี่ต้องโดนนะต้องโดนเลยแหละส่วนทุกคนคิดว่าสวยไม่สวยก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันเนาะอันนี้จะเป็นถุงมือนะครับถุงมือก็จะอ่ะแต่มันควงมีดให้ดูอ่ะ อ่ะเราเอามีดก่อนมีดตัวนี้เนี่ยก็ ถ้าควงมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนส่วนนี้ก็คือท่าควงของเขานะครับอ่าเป็นไง เป็นวัยรุ่นไฮไลท์เลยยิงเหยียบสีปุ๊บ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 ปาดมีดโชว์ ฟืบเท่ไหมล่ะเป็นไงอ่ะอันนี้ก็จะเป็นถุงมือที่มันเป็นอยู่นะครับนะแบบนี้เลยนะครับก็คือย้อมย้อมแมวนะครับต้องบอกว่าอัปเกรดแล้วกันอันนี้คือย้อมสีแล้วก็อัปเกรดขึ้นมานะครับอัปเกรดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสีแค่นั้นเลยนะฮะจากที่ถุงมือที่ผมใส่ประจำนะทุกคนเห็นไหมนั่นแหละครับอันนี้ก็ชุดก็เหมือนกันนะฮะนี่เห็นไหมมันก็อัปเกรดขึ้นมาเห็นไหมมีผ้าคลุม มี thermal skin thermal มีขนปุยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือมันอัปเกรดขึ้นมาอีกทีประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันเท่นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยต้องโดนแน่ๆล่ะ skin เนี้ยอันนี้คือผมพาดู skin ก่อนนะนี่มันยังมีชุดพรางนะครับ skin ชุดพรางดูดิ skin มันเยอะมากมันคือแพ็คเดียวกันนะทุกคนนี่มันคือแพ็ค combo นะครับนี่เห็นไหม อ่ะ ดูเดี๋ยวก็เข้านะครับไม่ต้องกลัว มีดนี้ เซิร์ฟจีนทั้งลื่นทั้งภาพสวยผมไม่รู้ทำไมภาพมันชัดกว่าเซิร์ฟที่เราเล่นมาในแพ็คเดียวกันหมดเลยนะทุกคนไม่ใช่แพ็คเดียวกันมาในอีเวนต์เดียวกันนี่ตู้นี้เห็นไหม ตู้ เอ็ม เค ครับนี่เหมือน เหมือนกันเป๊ะกับไออะไรนะเหมือนกันเป๊ะกับไอ เอช โฟร์ นะครับโอ้โห วี เอส มาอีกแล้วนะครับทุกคน แต่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ วี เอส อันนี้คือไฮไลท์ของเขานะ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับแต่ว่าเป็นแบบแต่งแบบสั้นนะครับแต่ สวยจัดนะครับดูแบบเลอะเทอะดีนะครับ โอเคผมก็ยังไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับว่าแบบว่ามัน map มันเป็นอะไรยังไงนะครับก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็มันก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่ผมมาเล่นเนาะก็ใครที่รู้เรื่องเซิร์ฟจีนแบบรู้ลึกรู้อะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นได้ยี่สิบเจ็ดเองนะครับอืมไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเพราะว่าผมฟาร์มตังมาให้มันขึ้นมา สอง เอ็ม นะครับเพื่อที่เราจะไปเล่น map North ให้ทุกคนดูนะครับผมไปก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้มี อี พี ต่อๆไปเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนะเออผมจะได้แหมขยันฟาร์มนะครับเพราะว่าจุดประสงค์หลักนะครับแหมไม่ได้เข้าคลิปสักทีเออเอาแล้วขอพูดแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปหน้าเราน่าจะไม่ได้พูดอย่างนี้แล้วนะครับเพราะว่าเราพูดไปหมดแล้ว คือจุดประสงค์หลักๆเลยนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟจีนเพราะว่ามีคนดูบอกให้ผมมาเล่นนะครับมาล่า Knight เซิร์ฟจีนหน่อยเพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ย Knight เกลื่อนเลยนะครับ thermal มันเกลื่อนเลยแต่เซิร์ฟไทยเนี่ยผมกดมา หกเจ็ด วันอย่างเงี้ยไม่เจอนะครับไล่อะผมก็เลยเออโอเคงั้นเรามุดมาเซิร์ฟจีนแล้วกันเพราะว่าผมก็ดูคลิปเอ่อโตอินอ่ะเออผมมีผมมีแอปโตอินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องที่ผมซื้อมามันออเดอร์มาจาก pre-order มาจากจีนเลยนะเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนหมดเลยไม่มีภาษาไทยเนาะมีแต่อังกฤษกับจีนอ่ะแท็บเล็ตผมอ่ะมันก็เลยทำให้ผมแบบเออสามารถไปดูคลิปคนจีนในแบบนั้นๆได้หรือว่าไปดูเขาเล่นไฮลงไฮไลท์พี่จีนอะไรเงี้ยแบบเปิดโลกจริงทุกคนใครใครอยากรู้ว่าแบบมหาเทพหรือปีศาจอยู่ที่ไหนครับเข้าโตอินเลยนะครับผมเชื่อผมแม่งมีแต่ปีศาจที่เราเห็นในบ้านดาวบ่อยๆนี่เก่งๆนี่คือสู้ไม่ได้นะผมบอกเลยไฮลงไฮไลท์นี่คือสู้ไม่ได้นะบางช็อตที่เวอร์ๆนี่คือตัดมาจากนู่นนะโดนดูดคลิปมานะเออ โอเค นอกเรื่องไปเยอะละ เป็นนาทีเลย โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะ ถ้าอยากให้มี อี พี นี้ต่อๆไปนะครับ ขอสัก สองร้อย ไลค์แล้วกัน ผมจะได้ฟาร์มขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าผมอยากจะฟาร์มให้มันได้สัก สามสิบ เอ็ม แล้วกัน แล้วเราค่อยไปทำ one man ล่า Knight เซิร์ฟจีนเนาะ เออ ไป let's go ครับผม ว้าว โอ้ my god ตรงไหนวะเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้มันปาดได้ อ่าใช่แล้วใช่แล้วทุกคน ปาดเขื่อนได้ แต่เขื่อนน่าจะเปลี่ยนไปหมดแล้วนะผมว่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยผมเห็น ผมเห็น ใช่ปะทุกคน ผมเห็นอะไรดำๆเมื่อกี้ขยับอยู่ โอ้ย ถ้าผมเปิดกราฟิกมากกว่านี้นี่สวยนะเนี่ย แต่มองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน ผมว่าแบบ ภาพนี้แหละ ดูบูดๆดี อันนี้ก็เป็นแบบน็อตแบบแบบน็อตใหม่นะทุกคน ผมก็ ใช้เวลาฟาร์มอยู่ หลายชั่วโมงเลย กว่าจะมาลงแปดหมื่นได้นะฮะ เฮ้ย จริงด้วยนี่ กล่องโดนเปิด
发现敌情。好的。
อยู่กับเบอร์สี่เปล่า ก็ถ้าใส่ night mode นี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเห็นรอยเท้าด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่มีนะครับ ผมไม่รู้จุดเกิดมันยังเหมือนเดิมไหมอ่ะทุกคน แต่เบอร์สองพาเราย้อนไปแล้วนะ เนี่ยมันมีคนเปิดกล่องนี้ไปครับ ใช่ไหมเนี่ย อ้าวไม่ใช่นี่หว่า มันเปิดไม่ได้ <laughs> สรุปไม่มีคนครับทุกคน <laughs> โอเคเราจะเล่นตามเพื่อนแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเล่นยังไง แต่ว่าน็อตมันเปลี่ยนใหม่นะฮะ โอเค ก็มันมีเซต Knight ใหม่ชุด Knight ใหม่ ผมไม่รู้ต้องเติมยังไงนะ ถ้าเกิดว่าใครรู้วิธีเติมเซิร์ฟจีนก็บอกผมได้นะ ผมจะได้เติมเซฟหกช่องนะครับ แล้วก็ Battle Pass วี พี อะไรอย่างงี้นะครับ จะได้ฟาร์มยาวๆเนาะ ผมก็ไม่รู้ต้องเล่นยังไงเหมือนกันนะ แต่เซิร์ฟจีนมันมีระบบเปิด ถ้าเพื่อนเราเปิดของมันจะยังเก็บของต่อไม่ได้นะครับ เราต้องรอไม่รู้กี่วิแต่นานอยู่ นานพอที่เราจะรูทของมาทั้งหมดอะดึงของมาทั้งหมดได้นะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากๆ เป็นการสุ่มตีแล้วก็ไม่มั่วของกันแน่นอนนะ หลังเราไม่มาวะเบอร์สองเขารอนานแล้วนะนี่ นี่ที่ผมวิ่งวิ่งมาอย่างเงี้ย มันจะมีรอยเท้าขึ้นเลยนะแบบเป็นรอยเท้าไว้เลยนะ ถ้าเกิดอุ๊ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแบบเราใส่ไหนอ่ะทุกคนหรือว่าใส่ thermal ที เจ็ด อะไรเงี้ยนะครับถ้าเราใส่ก็คือมันจะขึ้นเลยอ้อมไปเล่นได้นะ ก็คือข้างในนั้นมีนะครับ เดี๋ยวเราเล่นตามเบอร์สองแล้วกัน เพราะว่าเบอร์สองน่าจะช่ำเนาะ อีกอย่างหนึ่งแบบนี้นี่เห็นเขาว่า Knight เยอะนะฮะ เราน่าจะทำซีรีส์เซิร์ฟจีนยาวๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันมีอะไรใหม่ๆด้วยเนาะ แล้วก็ผมก็สนุกด้วย มันตื่นเต้นดีนะครับ มีอะไรใหม่ๆ แล้วก็ลื่นมากนะ นี่ไง ว่าละข้างเขื่อนจริงด้วยทุกคน
发现敌情。
发现地形
好的。
发现地形
发现敌情。
发现地形
好的。
นี่เจอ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 ตาย มีตัวมีตัว โอเค ตอนนี้น่าจะยิงไม่ได้แล้วทุกคน เขาวิ่งยาว เรามีศพเอาไว้ล็อกแล้วเนาะ แล้วก็ผมคิดว่าเขาก็ยังไม่รู้จุดเรานะ เราอ้อมหามุมแป๊บ เขาไหลขวาไป
Five minutes later.
ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะตอนนี้ ผมรู้แค่ว่าเขาไหลลงขวามา เรียบร้อย นั่งรู้ศพเพื่อนเฉยเลย โอ้โห นั่งทุยนอนรู้ศพเพื่อนเฉยเลยนะ น่าจะหมดแล้วนะ มีสองตัวนี่แหละ ก็น่าจะได้ เอ เอ็กซ์ กลับบ้านนะ ตอนนี้ไนท์ไปไหนหมดวะ หรือว่า หรือว่าเซิร์ฟ เซิร์ฟจีนเขาจะวัดกันที่แรงนะวะทุกคน อุ้ย มีคน มีคนครับ มีคนมาจากฝั่งนู้นครับท่านผู้ชม ของน่าจะอยู่กับคนนี้นะครับ ฮะ อ๋อนี่ไงเออุ้ย เอ็กซ์ scope thermal ไอชามังกะเช็ด เอ็กซ์ scope thermal ครับ อย่างเวอร์ทุกคนคือก็ต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนว่าผมก็มือใหม่เลยนะสำหรับผมนี่ก็ถือว่าเป็นมือใหม่เลยแหละที่มาเล่นเซิร์ฟจีนนะ ก็ผมมองว่ามันสนุกดีนะ ตั้งแต่มีระบบแบบการมั่วของอย่างเงี้ย แต่ว่าระยะเวลามันน้อยไปหน่อย ถ้ายังไม่ได้เปิด เปิดไอ้เปิดกล่องอ่ะ ก็คือแบบ อืม รอนานๆไปเลยอะไรเงี้ย เริ่ม เริ่มนับถอยหลังก็ตอนเปิดกล่องอะไรนี้ไปเลยดีกว่านะ แต่ว่าอันนี้คือเขานับเลยนะ ยิงตายปุ๊บเขานับเลย อืม เฮ้ย เฮ้ย scope thermal สองคนเลยทุกคน เดี๋ยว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  oh my god ทุกคนครับ ไอชา เอ็กเมื่อกี้ก็ scope thermal นั่นน่ะเบอร์สามน่ะทุกคน ก็ผมก็เป็นมือใหม่อ่ะทุกคนก็ใครรอบรู้เซิร์ฟจีนก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ตามดูผมนะแหม map นอตใหม่บอกเลยว่าแจ่มว้าวมากๆนะฮะ ผมชอบเลยอ่ะผมชอบเลยนะ เฮ้ย เบอร์สามโดนยิงครับทุกคน เบอร์สามรอเมื่อกี้ อ่ะเบอร์สามบอกเจอคน ซึ่งไม่รู้ตรงไหน อ่ะปาเอ้ยกดเช็คแม็กแต่ลืมไปอ่านไม่ออก <laughs> โอเคเราจะค่อยๆเช็คนะครับเราจะไม่รีบ peek นะเพราะเราเล่นเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วเราก็ไม่รู้ map ด้วยเนาะเพราะว่า map มันก็ มันใหม่กับสำหรับเราด้วย เจอละทุกคน ไม่รู้คนหรือบอท คนครับคนคนคนอุ้ยปอสี่สี่เลย เขาไปไหนแล้ว เขาวิ่งลายไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นทุกคนเขาวิ่งลายไหนเนี่ยทำไมหายไปแล้วผมงงกับลายวิ่งเขาอะคือเขาจะมาชิดเราเหรอหรือว่า หรือว่ายังไงหรือแค่หลบมุม อ้าวแล้วเขาวิ่งมาตรงนี้แล้วเขาก็หายไปเลยครับปอซีซีด้วย เซตใหญ่นะเพราะงั้นเราก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นแล้วกันทุกคนคือตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วง phase ฟาร์มด้วยนะอืมเรารีบไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าถ้าเราแตกเราก็ต้องไปซื้อปืนอุ้ยเหมือนเบอร์สี่จะยิงตายหรือเปล่าอ๋อไม่ไม่เพื่อนยิงบอทตายทุกคน มันไวไปไหมผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ เว้นแต่เขาจะวิ่งไปทางเบอร์สี่ มีคนยิงเคาะเรามาทุกคน จากทิศไหนวะน่ะ โอเค แล้วคือเพื่อนเราขึ้นไป โอเค เรียบร้อย โอ้ยเอ เอ็น เอ เอ็น อุ้ย เซตใหญ่จัดเลยทุกคนเราต้องวิ่งละ ถ้าเราอยู่เราแตกแน่ ไป วิ่งเลยครับไม่ต้องสนละปืนเพื่อน scope โทมง thermal อะไรไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้น วิ่งก่อนวิ่งก่อน ว้ายแล้วตัวเป่าสี่สี่นี้หายเฉยเลยทุกคนเขาไปไหนวะจังหวะไหนที่เขาหลบมุมผมไปได้วะ เสียงมัน เอ อาร์ ห้าเจ็ดหรืออะไรไม่รู้นะแต่มี เอ เอ็น ด้วยเมื่อกี้เราได้เปรียบนะครับตอนนี้ เจอละ ตายทุกคนน่าจะ thermal ด้วย อุ้ยถ้าเรามี thermal นี่เราหวานเลยนะตรงนี้ เนาะทุกคนเนาะ เนี่ยเขาสโมกอีกลูกใช่ปะใช่ครับ เฮ้ย โอ้ย smoke นี่หว่า เนี่ยเขา smoke ย้ำเห็นไหมทุกคน ผมว่าน่าจะใช่นะครับ น่าจะใส่ thermal ไม่ทันวะโอ้โหไม่ได้วะทุกคน พยายามแล้วผมพยายามแล้วงั้นเราฉีกเลยทุกคน ฉีกวัดใจเลยไปวัดใจเลยวัดใจเลย ผมว่าเราวัดใจเลย อุ้ย โอ้เขาเขาแบบ เขายังอยู่ที่เดิม โอ้เสียดายว่ะทุกคน ถ้าเราไม่ฉีกออกมาเราได้แล้วนะเมื่อกี้ แต่เพราะเราฉีกนี่แหละ เราเลยไม่ได้เมื่อกี้ หาละมุมหมดละ โอเค เราต้องดันขึ้นไปกลับไปเหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวเราจะอ้อมขวาแล้วกัน เพราะว่าอ้อมซ้ายไม่รู้จะเจอใครบ้างนะ แต่ขวานี่คือทักเกิดเราเนาะ เพราะงั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีนะฮะ น่าจะเป็น thermal นะครับที่เรายิงไปนะ เพราะว่าเขา smoke เก็บแล้ว smoke รัวๆด้วยนะครับ น่าจะชัดเลยแหละ แล้วก็น่าจะมาดูโอด้วย อืม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็น โอ้ ขึ้นไม่ได้หรอ ชึบ ชึบ โอเค ความสามารถเรามีอยู่นะครับนะ โอเคครับ เราจะค่อยๆเล่นเนาะ เราจะไม่รีบนะฮะ
Five minutes later.
นี่ไงผมเจอละ โอเค เราเจอแล้วนะครับ ผมว่าอยู่ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็ต้องไปอยู่ตรงนู้นแล้ว ตาย โอเค มีแค่สองตัวนี้แหละทุกคน ไหนผมขอดูหน่อยดิ ทำไมรีบดึงจัง ผมว่า thermal ชัวร์ๆเว้ย รออะไรอะทุกคน เฮดโฟขนาดนี้เนี่ย หมวกหายอันเดียวเนี่ย พี่ขอดูหน่อยสิน้องโอ้โห โอ้โห ทุกคนดูดิ ใส่กอดหนักลงกันเลยอ่ะ แต่ละคนน่ะ ทุกคนดูสิ นี่ไง หมวกเพื่อนเขาเนี่ย รออะไรอ่ะทุกคนเนี่ย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซิร์ฟหรือเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ wizzard gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะผมเซฟสี่ช่องเนี่ยเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับส่วนเซฟหกช่องเนี่ยสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ วี ไอ พี และ Battle Pass เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาททั้งคู่เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะจ๊ะ ก็ใครที่มีความรู้ของเซิร์ฟจีนเยอะๆนี่ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครรู้เนาะเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยนะผมก็อยากเติมเซิร์ฟหกอยู่นะเพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะได้ฟาร์มยาวๆเลยนะครับเซิร์ฟนี้เพราะว่า อ่ะตอนนี้ออกร้านเลยนะครับไอ้ยานี่ขนาดไม่ได้ไนท์นะนี่ คือส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีอะไรใหม่ๆด้วยนะครับแล้วมันก็ไม่เบื่อนะสำหรับผมผมไม่เบื่อนะที่มาเล่นเซิร์ฟใหม่ๆไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟนี้แบบมันเริ่มต้นใหม่แต่ว่ามันมีอะไรใหม่ๆมันตื่นเต้นนะทุกคนเออดูดิ เกิดข้างหลังเลยนี่หว่าทุกคน โอเคผมจะย้อนนะ อืมใช่ก็กดมาตอนนี้หิมะไม่ตกนะครับ ถ้าหิมะไม่ตก thermal น่าจะไม่มีนะ มันมีแหละแต่ว่ามันน้อยนะครับทุกคนส่วนใหญ่ที่จะมาจะไม่ใช่ thermal สี่หัวไม่ใช่สี่คนนะที่วิ่งมานะเพราะว่าส่วนใหญ่ thermal ที่เล่นกันตอนที่หิมะมันตกนะ feel เหมือนเหมือนกันกับฝนตกเลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดมาแล้วมันเป็นหิมะตกเราก็เล่นยากมากนะทุกคนมันแทบจะไม่มีที่ให้ดักลูด knight ได้เลยหรือ snipe ยิง knight ได้เลยเพราะมันจะมีลายที่เขาวิ่งของเขาอะ ผมไม่รู้คนไหมนะ เพราะผมดูชุดไม่เป็นนะครับทุกคน คนว่ะนี่กล่องนี้คนนะครับทุกคนกล่องขาวคือคนนะ โอเคสรุปซ้ายเรามีเกิดนะครับแต่เขาวิ่งมาแล้วนี่ไง อืมเมื่อกี้ถือว่าดีนะทุกคนเพื่อนจริงล่อให้เรา พอเขาไปเปิด safe นี่ครับทุกคนเขาฝั่งนู้นไม่น่ามีแล้วเนาะตีฝั่งนู้นน่าจะขึ้นได้นี่เนี่ยขึ้นใน สื่อสารปะผมไม่แน่ใจว่ามันคือเมืองอะไรนะครับเมืองข้างหน้านู่น ที่มีหอตรงนั้นแต่ผมชอบนะผมชอบเซิร์ฟจีนตรงที่ว่ามันแปลกใหม่แล้วก็ มันตื่นเต้นนะทุกคนแถมมันลื่นมากเลยนะทุกคนครับลื่นแบบลื่นโคตรๆนะแต่ติดอย่างเดียวคือเรา ping ครับเราไม่สามารถวัดเขาได้เลย คิว บี แซด อ๋อปืนที่เพื่อนเราเล่นคือ คิว บี แซด ครับทุกคน ไอ้เจ้าปืนที่เพื่อนเราเล่นเนี่ยเมื่อกี้ที่ ที่ผมงงว่าเขาลงมาได้ยังไงนะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าต้องฟาร์มนานแค่ไหนนะแต่ว่าเป้าหมายผมคือคลัง สามสิบ เอ็ม นะครับเราค่อยไปล่า thermal นะเราจะฟาร์มทุกรูปแบบ airdrop ตัวนี้ก็มันเป็น airdrop event นะครับ อุ้ย มีปืนสองกระบอกเลยเหรอ เพื่อน เขาโดดเสร็จแล้วเขาหายไปไหนอะทุกคน อ๋อย่องก็มีรอยเท้า โอเคครับเขายังอยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อกี้มีคลื่นขาวอยู่ มีเสียงแล้วแต่ไม่ใช่คลื่นขาว เหมือนเขาจะเป็น เอ เอ็กซ์ ไหมอะอีกกระบอกอะ ไม่ใส่หมวกด้วย ผมว่าเราปืนนี้ยิงน่าจะตายง่ายกว่าวะเฮ้ยเขาขึ้นข้างบน เฮ้ยเขาเห็นเราแล้ว โอเค น่าจะมีคนเดียวนะ เพราะว่าเราเนียนอยู่นานมากแล้ว แต่ไม่มีเสียงหลุดเลย สมบัติยังอยู่อยู่เลย โอเค หมวกสี่มั้งทุกคน โอ้ดูเวลาดิ กินเวลาไปนานมากเนาะแบบนอต เฟดฟาร์มเราต้องเล่นเอาชัวร์นะทุกคน อะไรที่ทำให้เราได้เปรียบ เราจะเป็นอย่างนั้นเลยนะ ใครที่ชอบดู stealth น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะ ผมว่า สาย stealth เพราะว่าผม ชอบเล่น stealth อยู่แล้วนะครับ มัน stealth ไม่แตก แล้วเราเป็นโซโล่ไง stealth นี่ยิ่งมันเลยทีนี้ เวลา stealth แล้วก็เก็บครบตีได้เงี้ย โอ้โห โคตรเท่ คือผมวิ่งเลย บอท โอเค ผมมั่นใจแล้วว่ามีตัวเดียว ขอดูเซตหน่อย โอ้โห เซตสี่เลย โอ้โห ฟอร์ว่ะทุกคน ฟอร์ฟาร์มนี่หว่า ฟอร์ยิงไกลเลยนี่ เจาะอะไรอะ เจาะเนื้อปะเนี่ย เจาะสี่ โอเค โอ้ยเกิดดีอยู่ทุกคนกลางแมป นะครับ เพื่อนเรา mark เลยวะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าเพื่อนกู mark ทางออกอ๋อ mark เขื่อนเพื่อน mark เขื่อน โอเคเราวิ่งมาดูก่อนตอนนี้หิมะตกด้วยผมว่าน่าจะเจอ
叫我干嘛？你有事你就
นายร้อยเปอร์นะครับอ่าเบอร์หนึ่งเปิดไมค์พูดด้วย
事，你没事就不要叫我。
ไม่เห็นอะไรเลย คือเบอร์หนึ่งเขาเล่น เอ็ม เค นะทุกคนคือเขาจะให้เราไปเล่นเขื่อนไปเพราะว่าไปดักไนท์ตรงนั้นแน่เลย โอ้ยมาถึงเขาเช็คก่อนเลยทุกคนดูดิ โอ้โหชัวร์จัดดูดูสเต็ป legend ดู ดูสกอน เอ็ม เค ด้วย thermal ครับผมวงแตกแล้วครับจังหวะนี้ ใช่ครับกูก็ไม่อยู่ด้วยเหมือนกัน โอ้ยลื่นลื่นลื่นน้ำแข็งน้ำแข็ง ถ้า smoke มาเราต้อง stun ดักอย่างเดียวนะทุกคน โอเคครับ ถอยไปหินหลังแล้วกัน thermal นะเพราะว่า thermal เขาจะเล่นเยอะนะครับหิมะตกเดี๋ยวลองดูลองสู้ thermal ดูผมไม่รู้จะไหวไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเล่น เอฟ วี ดี เอส ด้วย อยากรู้เหมือนกัน เราช่วยเพื่อนได้นะครับแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากนั้นเลยหลบมันจะพ้นไหมเนี่ยถ้าเราหลบเราจะตายไหมวะทุกคน โอ้ยลื่นลื่นลื่น ลองไหลซ้ายไปวัดดูไหมทุกคนผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะไหวไหม เราจะคมพอหรือเปล่าวะแล้วผมไม่ค่อยเล่นด้วยผมเล่นแต่ เอ็ม หนึ่ง นะ มุมนี้ก็ไม่เคยเล่นพอดีเลยท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับ ผมก็ไม่เคยมาตรงนี้เหมือนกันมันเป็นที่กดออกฮอนะ ของเต็มเลย เอส วี ดี เอส อยู่หน้าไฮทุกคน มองอะไรไม่เห็นเลยทุกคนครับ คือผมต้องเพ่งสุดอะโอ้มองยากมากทุกคนผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะแต่ผมแทบไม่เห็นอะไรเลย นะครับ เฮ้ย อันนี้คนปะอุ้ย อุ้ย โอ้ แล้วชั้นสองยิงผมตาย ไอ้ยา เราส่องตั้งนานนะทุกคน ส่องหลายนาทีมาก ไม่มี พอเราส่องข้างล่างเราแตกเลย โอ้โห หรือจะเชื่อ สู้ไม่ได้อะทุกคน พูดจริงๆนะ พอหิมะตกคือเรา เราแทบทำอะไรไม่ได้อะดูดิ มันต้องใส่ thermal เล่นจริงๆ อืม ผมว่า thermal เอ เอ็กซ์ อะน่าจะดีครับ น่าจะ work แบบเนี้ย แต่ผมไม่มีตังค์ไง โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะทุกคน มันต้องใส่ thermal สู้อะทุกคน โอเคนะทุกคน เดี๋ยว คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ได้เงินเยอะๆ รีบๆเล่นขึ้นไปแล้วกันนะครับ ผมจะได้มาใส่ thermal แล้วก็เอาเอกมาวิ่งยิงคนซะแบบนี้เนาะ ผมว่าน่าจะมันอะดูทรงละ ไอ้ยา อยากเล่น เอ็ม เค Thermal เลยอะแบบเนี้ยแบบโคตรน่าเล่นนะทุกคน โคตรน่าเล่นจริงๆ หิมะตกอะแล้วแบบมองไม่เห็นเว้ยมันมองคนยากมาก ผมยังมองไม่ออกเลยว่ามองไกลๆอันไหนคนอันไหนแบบอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เหมือนขาวๆผมนึกว่าคนนะ เออ น่าจะเป็นคนนะ เพราะว่ามันขยับได้ แต่ว่าผมโดนข้างบนยิงตายก่อน เออ แล้วส่องตั้งนานไม่เจอ โอ้โห ส่องโคตรนาน โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ถึงสองร้อยไลค์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับผม เพราะว่าได้มันแน่ๆล่ะ เซิร์ฟนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again นะครับผม บ๊ายบายครับ